สวัสดีค่ะวันนี้เมนู ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะหมูปิ้งนะคะ นี่นะคะหมูปิ้งหมูปิ้ง ไม้ละ5 บาทค่ะข้าวเหนียวห่อละ ข้าวเหนียว5 บาท หมูปิ้ง5 บาทนะคะอันนี้ก็กินเฉพาะอิ่มนะคะ นี่แล้วก็มีนะคะ มียำแอปเปิ้ลถั่วทอดนะคะ นี่นะคะแอปเปิ้ลถั่วทอดค่ะ เราทำ คลิปไปแล้วนะคะทีนี้ เราก็เอามาชวนชิมคู่กับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งเรานะคะ ค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยน่ากินไม้ละ5 บาทนะคะวันนี้เราจะกินคู่กันนะคะกินคู่กันเลยจ้ะนี่ค่ะ กินคู่เลยให้อิ่มท้องไปเลยนะคะค่ะข้าวเหนียว5 บาทก็อิ่มแล้วเนาะเพราะว่ากินข้าวเหนียวน้อย นะคะกินพอประมาณนะคะแล้วก็หมูปิ้งนะ นี่นะคะหมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะคะข้าวเหนียวก็ ห่อละ5 บาทนะวันนี้ ก็ออกไปซื้อมาทานคู่กับยำแอปเปิลนะคะเราจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งยำกับแอปเปิลอร่อยอร่อยของเราไปเลยนะจ๊ะค่ะ มาเลยค่ะมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะเขาเจ้านี้เขาจะหมักอร่อยมากเลยนะคะข้าวเหนียวหรือหมูปิ้งค่ะ หมักอร่อยนะคะชวนกินชวนทานเลยนะคะ นี่นะคะ กินแบบอร่อยเลยค่ะชอบชอบนะคะ เราก็เป็นอาหารที่แบบว่าหาง่ายนะคะออกไปธุระไหนก็ สั่งข้าวเหนียวถือมาก็อิ่มท้องได้นะคะ อิ่มท้องได้อิ่มท้องของเราได้อย่างสบายๆเลยนะคะ แล้วก็มีผลไม้มันก็ครบสูตรพอดีนะคะผลไม้แอปเปิลยำนะคะกับถั่วทอดนี่ก็กินวันนี้เราก็อิ่มแล้วนะอิ่มสบายๆเลยนะคะ นี่นะคะหมูปิ้งนะคะ ค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง นะคะ ยำนะคะ ยำแอปเปิลถั่วทอดนะคะ คลิปนี้เราก็ทำลงแล้วนะคะเราก็จะเอามาทานคลิปนี้เราก็จะเอามาทานนะคะทำเสร็จเราก็จะเอามาทานนะคะ พร้อมกับข้าวเหนียวหมูปิ้งของเรานะคะที่อร่อยสุดยอดไปเลยจ้านะคะสุดยอดนะคะ ซื้อง่ายราคาถูกนะพอสมัยนี้นะคะ ของอะไรที่มันถูกพอทานได้เราก็ซื้อมาทานนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะ แล้วก็ได้เวลาในการทำงานนะคะสบายๆนะก็ เป็น ของที่ทุกคนก็หาง่ายนะคะเช้ามาก็จะเห็นแล้วค่ะขายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ก็แม่ค้าพ่อค้านะคะช่วงนี้เขาก็ หารายได้แต่สมัยนี้นะแม่ค้าเยอะมากเลยนะคะแม่ค้าเยอะนะคะเราก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนถูกเนาะเยอะมากก็ ช่วงที่ต้องทำมาหากินนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ด้วยนะคะด้วยข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะแล้วก็ยำแอปเปิ้ลค่ะมาชวนชิมชวนทานกันได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ